หมดเขมราชแล้วครับวันนี้เดินทางมาจากปากแซงไปไหว้พระมา กลับมาเขมราชมากินลาบปลาเขมราชครับ มากินลาบปลาโขง
วันนี้มีถนนคนเดินได้วันนี้
ครับ
โอ้
วันนี้ตอนแรกมีถนนคนเดินในเขมราช
สี่ทุ่มเป็นสี่ทุ่ม
<laughs> โออยู่หรอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเรา
ฝนที่ห้ำ สะพานโค้งที่เขาเขมราชด้วยครับนี่ สะพานโค้งนี่ท้ายโค้งให้เบิ่งเลยนี่ โอ้หอนาฬิกา หอนาฬิกา เขมราชบ้านเราเขมราชอยู่บนราชธานีคือเก่านะครับ หอนาฬิกาก่อนที่เขาเมืองเขมราช
แค่โค้งมันจะมีร้านเดือโค้งทางอยู่นะสอน
เดือโค้งแลโค้งเดือโค้ง
เออเข็มโค้ง เข็มโค้ง
อันนี้เป็นเมืองเก่าเลยเนาะ ตอนเข้ามาก็พวกประกอบมาคนเดินแถวนี้ก็มาสายนี้เลยเนาะ
มีหมองจอด
เป็นเมืองเก่า
จอดอยู่สถานีตำรวจ
เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ หมดบนกินเขาแล้วจะจอดกินเขา